เราเรียกกันว่าศาสนทายาท ไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตาม ที่ได้ในวันนี้ ทั้งเลื่อนชั้นเป็นพระครูชั้นเอกก็ดี การจบการศึกษาเปรียญธรรม9ประโยคทั้งสองรูปก็ดี ต้องเป็นคนที่มีเหตุปัจจัย จึงจะประสบความสำเร็จได้ ในพระสุตตันตปิฎก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า อุฏฐาตากรรมทายเยสุ อัปปมัตโตวิจักขโน เป็นต้น แปลความได้ว่าบุคคลจะดำรงตำแหน่งในราชการ หรือการทำงานที่ประสบความสำเร็จ ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติ ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งนั้นต้องเป็นผู้ขยันในการทำงาน ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านพระครูเมตตาอุดมกิจ ได้เป็นเจ้าวาด ทำหน้าที่ ในฐานะเจ้าวาดปกครองดูแลพระสงฆ์ ดูแลวัดวาอาราม บำรุงศรัทธาของประชาชน ด้วยดีเสมอมา เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร จึงประสบความสำเร็จในวันนี้ เปรียญธรรม9ประโยคทั้งสองรูป ทั้งท่านพระมหามาวินก็ดี ท่านพระมหาวีรพลก็ดี อาศัยความขยันหมั่นเพียรเป็นที่ตั้ง เพราะการเรียนพระบาลีนั้น เป็นการเรียนที่ขึ้นชื่อว่ายาก นะเป็นขึ้นชื่อว่ายากหินที่สุดในบรรดาการศึกษา หลายแขนงในโลกนี้ การศึกษาบาลีเพราะต้องท่องจำ ต้อง ขยันหมั่นเพียรอดทนในการดูแลหนังสือ หลักสูตรก็มาก แต่ว่าท่านทั้งสองนี้ เป็น อภิชาตศิษย์ เรียกว่าเป็นศิษย์ที่ดี ตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ไปอยู่วัดโมลีโลกยาราม ประสบความสำเร็จทุกปี โดยไม่สอบตก นี่ถือว่าท่านมีความตั้งใจ ขยันหมั่นเพียร การศึกษาพระบาลีนั้น นอกจากขยันหมั่นเพียรแล้ว ยังต้องอาศัยความอดทน ในการดูหนังสือในการท่องหนังสือ และอาศัยสติปัญญา มีความตั้งใจอย่างสูงสุดเรียกว่ามีอุดมการณ์ ในการพัฒนาตนเอง การทำงานอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในตำแหน่งใด ถ้าหากไม่มีความขยันตั้งใจ ตำแหน่งก็อยู่เพียงเท่านั้น ไม่มีความเจริญก้าวหน้าอันใด แต่ถ้ามีความตั้งใจ